สวัสดีครับ โอ้ ผมเสียดายเสียใจเหลือเกิน คือแบบเกมที่แล้วผมได้เล่นไอรอนแมนด้วยนะครับ ที่ทำการปรับมาใหม่ หรือจะเรียกว่า buff ก็ได้ ซึ่งแบบมันเป็น mage ไง แล้วกว่าผมจะได้เล่น mage มันค่อนข้างจะยาก แต่ผมอ่านแล้วแต่มันมีเสียงรบกวนที่แบบไม่รู้เสียงส้นตีนเลยกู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 แม่ง ส้นตีนนะครับ ก็ขอให้เกมนี้อย่ามี และเกมนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งที่ผมจะได้เล่นเยอะสุดในเกมก็คือ ตำแหน่งที่ผมรักที่สุดในเกมก็คือ roam <laughs> แต่ผมไม่บ่นนะครับ ตำแหน่งนี้ดีกว่าได้เล่นป่าผมรู้สึกเล่นป่าแล้วแบบ แม่งน่าเบื่อสำหรับผมอะฟาร์ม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  แล้วก็มาฆ่าคน เล่น roam ดีกว่า เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา นี่แหละชีวิตที่ผมตามหาไม่ทำส้นตีนอะไร คือป่ามันยังต้องแบก roam มันปัญญาอ่อนดี เนี่ยเราก็เดินไปเลยนะ สบายมาก ไม่ต้องมาจมปักอยู่กันในหลุมเนี่ยหลุมเนี่ยหลุมเนี่ย แล้วเราก็ทำอะไรก็ทำ เหมือนที่แบบ <laughs> เหมือนที่เทลยืนตีนิ่งๆ สุดยอดเฮ้ยผมอยากได้อะ พุ่งเข้าไปเลยเอาพุ่งเข้าไปไม่ได้เหรออะไรวะไม่ที่เอาซะเลยไหนอยากรู้มังกรมันได้เลย โอ้ได้20 กว่าบาท เศษเงินจัด ผมเล่นไม่รู้เลยนะมันมีตรงนั้นนะลืมไปเลยเพิ่งนึกขึ้นได้ตอนไฮยาเตะเดินไปตีนี่แหละแม่งจุดละครลับจัดเอาแล้วโดนไถมาตรงนี้ แค่นั้นอะหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วเหรอที่ทำ <laughs> ทำอะไรของมันได้ เลยนะครับผมขอแนะนำเลยนะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร roam ให้ขึ้น Commander โอ้โหไม่สามารถใช้คำว่าขึ้นคอนได้ตอนนี้เพราะอยู่ Diamond <laughs> แล้วเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรให้ขึ้น Commander นะครับ ก็ เล่น <laughs> เล่น roam นะ แล้วก็หยิบตัวละครที่มีความสามารถในการรีเลือดเยอะๆ อย่างเช่นโมทอสต้นไม้ แล้วเพื่อนๆก็เดินเอาหน้ายัดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจออะไร ทำอะไรมา <laughs> ขอเธออย่าเป็นกังวล เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กลับไปเลนบน คือเราไม่ต้องกลัวตายด้วยซ้ำถ้าเราเล่นตัวละครแท้งที่อึดๆแล้วเราไม่ตามขนาดนั้นอะแบบไม่มีโอกาสตายเลย และยิ่งเราออกของเป็นนะครับผมบอกเลยความอึดของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างเกมเนี้ย เห็นใช่ไหมว่าฝั่งตรงข้ามมีเวทแค่หนึ่งตัวก็คือวีล่า ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ออกรองเท้าเกาะหลังจากที่เราได้ไอเทมโลมแล้วถามว่าทำไมอะครับทำไมอะ ไม่รู้เหมือนกันอยากทำแบบเนี้ย <laughs> อย่าถามหาเหตุผลที่มันไม่มี โอ้ย what the fuck โอ้ย โอ้ ผมจะเข้าไปตี dark แต่มันเล็งเทนให้ จบเลย เอ๊ะ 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 เปี้ยง fuck you <laughs> เฮ้ย ไปก่อน อู้ Spider-Man สวยครับพี่ชาย เขาได้ dark ที่เราอุตส่าห์ตีไป แต่ไม่เป็นไร เราได้อย่างอื่นมาแทน <laughs> มันทำอะไรวะ <laughs> มันคิดว่าจะฆ่าแท้งอย่างโมทอสได้อย่างนั้นเหรอ โมทอสแท้งที่เล่นง่ายสุดในเกม คือระดับความง่ายนะครับ เอาไปเลย ง่ายมากๆ ไม่มีตัวไหนง่ายกว่านี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากเลย กดไม่มี skill เล็ง ไม่มี skill เล็ง ทุก skill กดแล้วก็กดกดอย่างเดียว ไม่ต้องเล็ง <laughs> ไม่โคตรง่าย ไม่ต้องยืนเป็น ยืนไม่จำเป็นต้องเป็น ยืนตรงไหนก็ได้ ยืนตรงไหนก็มีประโยชน์นะครับ โคตรโหดโคตรอันตรายอะตัวเนี้ย สุดจัดสุดในรุ่นอะเฮ้ยทำอะไรดี เอาอย่างนี้บัตเตอร์ไฟตายแล้วเนี่ยเรียบร้อยอะพรู <laughs> ultimate มีเวลาอุ้ยโบบารอน2-1ว่ะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องถึงมือผม คือผมไม่เข้าใจเลยนะโบบารอนกลายเป็นตัวละครที่เก่งขึ้นมา หลังจากการโดน buff รัวๆ หรือเกมก็อยากให้มันเก่งอยู่แล้วอะตอนแรกอุตส่าห์เป็นตัวละครที่แบบเปาะแปะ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  <laughs> ตอนนี้แม่งกลายเป็นโป้งเป้งโป้งเป้งอะจากเปาะเปาะแปะแปะเปาะเปาะแปะแปะอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแม่ง ulti เอาเลยอะโหดจัด ต่อจากนี้ไปไปได้ป้อมเปล่าโอ้ทำไมป้อมตีผมอย่างเงี้ยอีกซึเซม <laughs> เอ้าป้อมแตกแล้วเหรอแตกง่ายจัง เอ้ยตัวอะไรอะเต็มเลยถอยเอ้ยป้อมกลางก็จะได้แล้วเหรอเอ้ยทำไมป้อมมันแตกง่ายจังคือผมก็เพิ่งรู้ว่าป้อมมันมีระบบธงด้วยนะครับคือแบบในช่วงเวลาแรกๆของเกมอ่ะป้อมมันจะแบบถ้าเราโดนตีถึงธงใช่ไหมป้อมจะได้เกราะแบบเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับเยอะจนน่าเป็นห่วงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god โคตรโหด ระเบิดระเบ้อกันเกินนะครับเกมนี้ <laughs> ผมมี4คิวเลยเหรอ ผมลาดเก่งจัด ต่อจากนี้ไป ก็เธออย่าเป็นกังวล โป้ง โคตรแม่นนะครับ เปลี่ยนรองเท้าได้แล้ว ได้ต้านเวทเล็กน้อยก็เปลี่ยนรองเท้าเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เวลาเรามีรองเท้า เกราะเนี่ย เราจะไม่ต้องกลัวเทวนาถยิงไปอีกประมาณจนกว่ามันจะได้จอกอโป้ง โอ้ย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  ไม่โอ้ยมันขี่มังกรมาเลย skin มันเท่เลยขนาดนั้นนะ นี่นะครับ วิธีการเดินผ่านป้อมให้ไม่โดนป้อมยิงปุ๊บหลอกแล้วมันติใส่ผมอีก <laughs> ช่วยด้วย no โอ้โห เส้นทางที่ผมเลือกเดิน ไม่เหมือนคนทั่วไป ผมจะเดินลงไปล่างก็ไม่ได้มาแต่กี้เนี้ย มันโคตรจบอะ แล้วเราก็กลับมาเกิดใหม่นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ <laughs> สบายมาก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าลืมนะครับ มาเอาเลเวลฟรีจากการเดินไปเดินมากับคนที่ฟาร์มเขาอยู่นะ นี่คือสิ่งที่โรมต้องทำนะครับ ในการมีเงินมีทองใช้ตลอดปี โอ้ย โคตรโหด โคตรอันตราย เอ้ย ยังเอาอีก โซ่หลุดเกิน โป้ง ตายเลยนะครับ ทีเดียวพอ 1 คอมโบ เอ้า ไม่ตาย กะพลาด เออ สวย ขอเธออย่าเป็นกังวล ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร เจออะไรมา ขอเธออย่าเป็นกังวล ปับ ปับ เรียบร้อย มับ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 บับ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  มับ มันโคตร no fucking picture เลยนะครับ นี่แหละ ตัวละครนี้เลยนะ เพื่อนๆแนะนำ เล่นง่ายง่าย <laughs> จบได้อย่างรวดเร็ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เย้ กิ้งกิ้งเงินอยู่ในแบงค์เงินอยู่ในแบงค์ก็มาเช็คดู มาดูกันนะครับ สิ่งที่ผมลุ้นที่สุดเวลาเล่นเกมก็คือ ผมจะได้ MVP ไหม แล้วทำไมมันได้ 66 วงเล็บบวก44 มันหมายความว่าอะไรวะ มันหมายความว่าผมได้เท่าไหร่ เกมดีสปอร์ต ยังไง ยังไง MVP ไหม มาดูกัน ฟึบฟึบโหลดโหลดโหลดนานให้ลุ้น Diamond 1โอ้ MVP อะไร แม่งห่างไกลกับคำว่าเจริญนะครับ เนี่ยแม่งมาบอกผม MVP แม่งโคตรต้มเลยมันบอกผมอันดับ3แม่งมาบอก MVP แล้วผมอันดับ3ได้ไงวะ แล้วผม MVP ได้ไงผมมองผิดเหรอ What the fuck.